เมื่อเช้าใครมาให้มาที่ทำของนี่นะ
เป็นไงบ้างครับไปโรงเรียนครับ สนุกไหม สนุกปะ
ชาเขียวอ่ะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหม
นั่งอยู่ตรงประตูชาเขียวไง ใครที่นั่งก่อนที่สตังค์จะขึ้นไปที่นั่งโต๊ะสตังค์
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหม ไปปะ
ที่ไอ้ปกป้อง
พรุ่งพรุ่งนี้ไปเรียนอีกไหม
ลงไปเนี่ยที่มันบอกให้ไอ้ปกป้องไหนอ่ะ
ไปไหมครับ
มา
ชาเขียว
ครับ
เขียวเลย
ทำไมทำหน้าง่วงอย่าง
ชาเขียว
ไปถอดเสื้อผ้าเก็บของดีๆเลย
แล้วไอ้นึกยังไงที่ไม่นั่งตรงนั้นวันนี้
เอ้าก็ครูตื่นสาย
ถึงยัง
ว่าตื่นสาย
รับ
ครูไม่มาจัดใช่ไหม
น้ำไม่
ปกติมันขึ้นตรงไหนเขียวสวย
รับเขาไม่ได้ดิเลย
อ่ะเก็บของเก็บของ
วันนี้ที่เกียจไป
ถึงบ้านแล้วเก็บของเองถึงของเก็บบ้านของเองไม่ใครเก็บให้หรอก เอาเอากระเป๋าไปเก็บสิ
ตั้ง
ปล่อยเขาปล่อยเขา
จะ
เอา
ปล่อยปล่อยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ดึงซีบเสียสิ
เอากระเป๋าไปเก็บ
มันจะดึงซีบเสียสิ ไอ้ยิ่งจังเลยว่ะไอ้เด็กอนุบาลนี่ยิ่งจริงเลย
เอาปกป้องเอากระเป๋าไปเก็บสิ
นี่เลยครับ
อืม
ปล่อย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 
ปล่อยเขาครูเขาสอนมา
ครูก็หัดมาพ่อครูก็
อ่ะค่อยๆถอดลูกค่อยๆถอด แกะดิแกะดิแกะไม่ใช่ดึง
ตรงนี้ เอาเส้นตรงนี้
โอ้โหคิดถึง
ไหนอะ อ่ะ